กันจำนวนเท่ากัน 70-80 ตัว ฮะ คุณหมวย ใช่ โอเค อ่ะ กระสอบที่3ค่ะ ขึ้นหมดเรียบร้อยแล้วนะ กระสอบที่3จะเป็นป้าย kareem พี่ ตัดได้เลยพี่ฟิน งานรวมเหมือนกันพี่1-2เหมือนกัน อันนี้เขาจะเขียน Adult Cargo นะคะ Adult ก็คือเป็น Cargo รวมชายรวมหญิงนะ แต่รอบนั้นที่ปูเปิดเนี่ย งานชายมันก็ออกเยอะอยู่นะ มันแทบจะไม่ สิงโตเมื่อกี้ มันแทบจะไม่ค่อยเห็นงานผู้หญิงเลยพี่ Forever Adult Cargo นะคะ คือเป็นแบบรวมชายรวมหญิง Adult ก็คืองานรวมนะ ฮะ หมุดขึ้นไหมพี่ เดี๋ยวปูปักให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง หมุดขึ้นไหมคะ โอเค ตัวแรก Forever 21 มีกระเป๋ายันตรงปลายขาเลย <laughs> เยอะมากเลย นี่ รีดกระสอบละ300 บาทนะคะลูกค้า นี่เขาก็จะเป็นงานรวมเกรด 1-2 เหมือนกันค่ะ แต่ตัวนี้หน้าป้ายเขาจะเขียนว่ารวมชายหญิงนะ Adult นะคะ รวมชายหญิง ตัวนี้ก็จะเป็นงานใหม่นะ โอ้โห ซิปอยู่ข้างล่างเลย เอารูปแค่นี้แล้วกัน นี่ เอว34จ้ะ
คาวินเชียร์ คาวินไฟ
อ๋อจ้ะ Wrangler ค่ะ เอว36 Wrangler เอว36กระสอบนี้มีแค่กระสอบเดียวนะคะ ป้ายนี้ตู้หนึ่งจะมาแค่ลูกเดียว ลูกเดียว มากระสอบเดียวพี่ฟิล์มพี่ผู้ขอกลับหลังหน่อย โอเค โอเคเต็มนะลูกค้า Wrangler ค่ะพี่ Wrangler
ที่แรงที่แรง
มีหญิงปนนะคะ อันนี้ Calvin Klein ของผู้หญิงค่ะ แก๊ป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  สวยจังตัวนี้ แก๊ปลายทหาร นี่ แก๊ปนะคะลูกค้า เขียวปี น่าจะเป็นงานใหม่นะดูแล้ว
แซ่บ
ใครที่แบบชอบแนวคาโก้ผู้หญิง หรือชอบขายแบบ คาโก้ของผู้หญิงปนนะคะแนะนำเป็นป้าย kareem พี่จะได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงปนกันในกระสอบ นี่พี่จะได้ทั้งชายทั้งหญิงปนกัน มีผู้หญิงปน แล้วก็มีผู้ชาย ปนในกระสอบ ผ้าสะอาด สัดส่วนก็พอประมาณนะคะดูแล้วชายมากกว่าหญิง อยู่นี่พี่ดำ Under ค่ะ ของผู้ชาย
กาฮัท
ไหน
นี่ไง
เฮ้ย ทำราคาได้เลย
ผ้าสะอาดเลยผ้าสะอาดแบบไม่เปื้อนเลย ไว้ดีด้วยกะฮะ
นี่ คอฮอต slim fit ก็คือจะเป็นรุ่นแบบขากระบอกเล็กนะแต่เป็นของผู้ชายนะคะ
กะฮะ
โคลัมเบีย ตัวนี้เป็นสไตล์ผ้าแห้งไว โคลัมเบีย สไตล์ผ้าแห้งไว จำนวนออกพอกันนะ 70-80 ตัว กางเกงเมาเทนค่ะแนวเดินป่าค่ะลูกค้า ผ้าแห้งไวค่ะ สัดส่วนผู้ชายจะออกมากกว่าค่ะ ผ้าหนาๆหนักๆนะคะของผู้ชาย แก๊ปนะตัวนี้ เอว34เอว34ตัวนี้ Dockers ค่ะ
แบรนด์เยอะ
ยี่ห้อก็ออกเรื่อยๆนะ หยิบมาก็คือมีแบรนด์ออกเรื่อยๆ Old Navy ของผู้หญิงค่ะตัวนี้
แรงเลอร์
ผู้ชายนะคะ American Eagle นะเอวประมาณ28ค่ะผู้ชาย Wrangler ผู้ชายค่ะพี่ นี่ Wrangler ผู้ชาย ตัวนี้ผู้หญิงค่ะ ผู้ชายค่ะลีนะ ลีผู้ชาย ตัวนี้เป็นงานใหม่ค่ะพี่ งานยังไม่ได้ใช้นะ เอว34 Dockers ค่ะพี่ Dockers ผ้าตารางนะนี่ก็ผู้ชายค่ะ สัดส่วนผู้หญิงมีแต่ถือว่าน้อยนะคะ ผู้ชายจะออกมากกว่า ลีจ้ะ ได้ยินเสียงโทรศัพท์ร่วง โคลัมเบียโทรศัพท์ตกเหรอ โทรศัพท์ตกกับพี่ดำโทรศัพท์ตก เมื่อกี้อ่ะ
ก็โดนลงมา
อ๋อ ว่าได้ยินเหมือนเสียงโทรศัพท์ตก โห Wrangler ลูกค้า เอว36ค่ะ เอว36
Wrangler
ผ้าหนาๆของผู้ชายค่ะตัวนี้ก็ Wrangler ค่ะ เอว34ค่ะ
แล้วก็แรงเวอร์
Dockers ค่ะ Dockers ผู้ชายค่ะ เห็นตัวนี้น่าจะผู้หญิงนะคือผู้หญิงมีแต่มันน้อยกว่านะคะเท่าที่ดู ไซส์เล็กๆก็มีออกนะ28 30อย่างเงี้ย ไซส์ที่ลูกค้าแบบต้องการมากเลย Red Cap ค่ะหมวกแดง ตัวนี้น่าจะเป็นงานใหม่นะกระเป๋า ยังไม่ผ่านน้ำ ใครสนใจนะคะป้ายนี้แจ้งมาได้เลยตัวนี้เข็มขัดนะคะลูกค้า เข็มขัดมีมาด้วย งานมือหนึ่งค่ะของผู้หญิงค่ะตัวนี้ รีดกระสอบละ300 บาทนะจ๊ะลีค่ะพี่
Under
ลีค่ะ Under ค่ะพี่ Under ตัวนี้สวยนะ ทรงผู้ชาย โหทำหน้าขาต่อสวยอะ ทำหน้าขาต่อสวยเลย ผู้หญิงค่ะ โคลัมเบียพี่ผู้ชายโคลัมเบียได้หลายตัวเนาะ CK ค่ะวินคายของผู้หญิงนะตัวเนี้ย ใหญ่สุดก็น่าจะตัวนี้นะพี่นะ เอว38ตัวแรก นี่ เท่อะตัวนี้เท่อะ เท่อะ กระเป๋าเท่ Wrangler ค่ะ ผ้าตาราง3ตะเข็บ ลูกค้าคัดแยกเอา Pull and Bear ค่ะ ผู้หญิงนะ อันนี้ก็ผู้หญิงค่ะ อู้สีสวยไม่เคยเห็นสีนี้เลย จะทองก็ไม่ทองจะเขียวก็ไม่เขียว511ก็มีมา กระสอบนี้ มันอยู่ด้านล่างไงเราใจเย็นๆ อย่ารีบอย่ารีบ511จ้า Wrangler ค่ะ ผู้ชายจะออกไซส์สวยค่ะ Wrangler ไซส์สวยดีค่ะถ้าเป็นงานชายนะไซส์สวย American Eagle ค่ะ งานผู้หญิงอีก4ตัวค่ะลูกค้า ป้าย kareem เลยค่ะ ใครสนใจแจ้งมาได้เลย ใครสนใจแจ้งมาได้เลย โอเค พี่คะเดี๋ยวเราพัก10 นาทีเจอกันกับกางเกงยีนขาสั้นผู้ชายไลฟ์ต่อไปสักครู่เดียวสวัสดีค่ะ